You are on the red team.
กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆ คนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่น Kil'Groth ฮีโร่ที่ถูก nerf ในซีซั่น S2 2025 เรามาลองดูกันว่า ถ้าโดน nerf ไปแล้วจะยังเก่งเหมือนเดิมไหม และจะโหดมันฮาแค่ไหน พร้อมแนะนำเซตไอเทม rune พลังแฝงให้ทุกคนไปทดลองเล่นกันครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ผมขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ คนละ1ผู้ติดตาม และคนละ1คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ ต่อๆไปครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ได้โปรดกดให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าท่านไม่กดขอให้เน็ตเล่นไม่ได้ <laughs> ขอบคุณครับ ไปลุยกันเลยครับ
โอเค เปิดเกมมาเราอยู่เลนข้างนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดของ Kil'Groth ต้นเกมคือการอดทนครับ อย่าเพิ่งไปแลกเยอะ เราเน้นเคลียร์ creep เก็บเงินไปก่อน สกิล 2 ใช้ตอนที่ศัตรูเข้ามาใกล้ๆ เพื่อผลักออกแล้วตีสวนไปทีหนึ่งพอครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared. First blood.
Bring me a worthy ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี เลือดเหลือน้อยแล้ว I'm the captain now.
An enemy has been defeated. A tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อย่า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 
You have defeated an enemy.
Slayer has been defeated.
An ally has been defeated.
Apex Predator! ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Now! แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have been defeated.
นี่ครับ ไอเทม core ชิ้นแรกของเรา ชื่อไอเทมออกมาแล้ว พลังโจมตีกับความเร็วโจมตีมาเต็ม ทีนี้เราเริ่มจะยืนเลนสู้กับเขาได้สบายขึ้นแล้วครับ จังหวะนี้สำคัญมากครับ สังเกตว่าฝั่งตรงข้ามมีตัว stun เยอะมาก ผมเลยต้องรอให้เขาใช้ skill หยุดใส่เราก่อน แล้วค่อยกด ulti ล้างสถานะทั้งหมด ทีนี้เราก็กลายเป็นอมตะชั่วคราว ไล่สับได้เลยครับ
Has been defeated.
Gales!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Under the sea. Bring me a worthy
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
Kil'Groth ไม่ใช่ตัวเปิด fight นะครับ เราต้องรอให้ tank หรือ fighter ตัวอื่นเข้าเปิดไปก่อน แล้วเราค่อยพุ่งเข้าไปที่ตัว damage ของฝั่งตรงข้ามอย่าง carry หรือ mage ครับ
โจมตี Dark Slayer
Kil'Groth kill! Here I come!
ทะลุทะลวง
Slayer has been defeated.
Kil'Groth stronger!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate. An enemy has dead. Enemy double kill. Double kill.
สวย โจมตี
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
May I have the Oh no!
Shut down. A tower. Ultimate.
อยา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 
Ultimate. Shut down. Ultimate. Shut down. Double. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
โหดเกิน
Ultimate. Your team has destroyed a tower. An enemy has been
สวัสดีครับ
และนี่ก็คือแนวทางการเล่น Kil'Groth ในสไตล์ของผมนะครับ จะเห็นว่าถ้าเราอดทนช่วงต้นเกมและออกของได้ทุกชิ้น พอเข้า late game แล้วเราก็คือปีศาจดีๆ นี่เอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีเทคนิคการเล่น Kil'Groth ยังไงกันบ้าง ชอบออกไอเทมชิ้นไหนเป็นชิ้นแรก หรือมี rune พลังแฝงเด็ดๆที่อยากแนะนำไหมครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องชูชี่40 ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ระหว่างเอา Kil'Groth ไปฟาร์มป่า กับยืนเลน offlane เพื่อนๆชอบแบบไหนมากกว่ากันเพราะอะไร ถ้าให้จัดอันดับ fighter late game โหดๆ 3 อันดับแรกในใจเพื่อนๆ จะมี Kil'Groth ติดอันดับไหมครับ มีใครเคยเจอ Kil'Groth สายเวทบ้างไหมครับ แล้วมัน work จริงหรือเปล่า
คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาล้อเลียน หรือเยาะเย้ยกับตัวละครแต่อย่างใด ถ้าหากทางเราผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากชมคลิปแล้วถูกใจหรือชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ทางเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ